갑자기 내게 나타나준 너
ใครหนาวสุด กูเอง
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보면 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
เดินสองอย่างเลยเหรอ
ใช่แล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
สมกับที่รอ2 ชั่วโมง
สองเลยเหรอ
2 ชั่วโมง อร่อยมาก
รีวิวแค่เนี้ยเหรอ เป็นกูกูเป็นคนดูกูไม่ดูแล้วนะ
ว้าว
ถึงแล้วนะจ๊ะไปเข้าข้างใน เข้าทางนี้ปะ จริงจังมาก อันนั้นน้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะเจจูซัมติง
ไหนใครอยากมาเอ้ยเอ้ยยกมือยกมือ ข้างเดียวเองเหรอเอ้ยเอ้ยสองข้างสองข้าง Common Unique นะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าที่แพมตาม IG แล้วอยากมามาก เดี๋ยวมาดูกันว่ามันขนาดไหน น่ารักมากเลย อ่ะ น่ารักตั้งแต่หน้าร้านแล้วอ่ะ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살 모닝콜 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가
ไอ้มันมีน่ารักมากเลย
오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈을 따라가도 돼. 모든 걸 다 알 것 같아.
มันน้อยลงอ่ะ เทรค
우린 너무나 완벽하게
เห็นปะ ไม่เห็นเหรอ
모든 게 다 잘 맞아서
กงชาแก้วแรกนะจ๊ะ สั่งเป็น taro milk tea ก็คือรสเผือก สั่งหวาน 50%แต่ยังหวานมากๆอยู่ ซึ่งก็เดี๋ยวจะกินไปทุกวันนะจ๊ะ แล้วก็สลับรสชาติไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วมารีวิวให้กัน ว่ารสไหนอร่อยที่สุด วันนี้เธอกินอะไร
ฉันกิน อูหลง milk tea เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอากินอะไรสรุป
อ่านไม่ออก
เออเกร
Earl Grey milk tea จ้า
จ้า อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ไม่ชอบเลยค่ะ สั่งหวาน 50
ทิ้งค่ะ
สั่งหวาน50ยังหวานอยู่เลยค่ะ
อ๋อไอเฟิร์สก็สั่งหวานหวานเต็ม
แล้วมึงสั่งเท่าไหร่
30
ทำไมนะ เมื่อกี้ใครทำอะไร
เขาหล่อ
อุ้ย
เขาดูดี
อุ้ย ทำไมพวกเธอทำ
ตั้งใจมอง
อุ้ย
คือบอกตรงๆนะว่าถ้าเกิดเราไม่เกรงใจเนี่ย เราจะถ่าย story ด้วยแล้ว
เข้าใจละ
ทำไมเขาบุคลิกเหรอ
เขาดูดี
เขาหน้าตาหรือเขาอะไร
เขาแบบทุกอย่างมันดูดี
แต่งตัว
ดูดีเลยอ่ะ
ดูดีเลยอุ้ยเอแลนด์ข้างหน้า
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อุ้ยตึกใหญ่
วันนี้มากินกังนัมเทจีซัง
ใกล้แล้ว
เฮ
ได้ ได้ได้
กินไม่หยุดเลยเว้ย
ใช่
Hongdae แต่เช้าเย็นๆนะจ๊ะทุกคน ดึกแล้วนะจ๊ะ เข้ามา ห้ามเอาอาหารเข้า วางมันเลยจ้ะตรงนี้
อ้าว เพิ่งรู้
จัดไปเลยจ้ะ
จริงมะเนี่ย เป็นไรวะ ว่าง เผื่อคนทิ้ง แล้วถ้ามีคนมาใส่ยาเราอะ เฮ้ยเจ๋งซะเนาะ
อ่ะเขาแนะนำอันนี้นะคะ
เจ๋งซะเนาะนะ
บัดไวเซอร์นะคะ
ว่า
แล้วก็ชิงเต่านะคะ
สี่ป๋องเฮ้ยเรื่องแฮงไม่ต้องห่วงที่นี่มียาแก้แฮงเลยสัตว์ มึงกินไปแบบเดียว
อยากลองปะ
กินไปแบบเดียว แต่กูยังไม่อยากถึงจะกิน แต่ว่าเอาอันนี้ดีกว่า
มันบอกสี่ป๋องหมื่นป่ะ
ใช่หรือจะเอาอันเนี้ยจะกินง่าย
หมดไหม
ได้เฮนเก้นก็ได้
ไม่แล้วแต่
เอาไฮเนเก้นก็ได้
เขามีรสโมจิโต้ด้วย รีวิวแบบสภาพมาส น่าเกลียดมาก oh my god เรามาสตัวนี้ไปนะคะทุกคนมันคือ ยังคงยี่ทึนลออิดนึนอีโลอุนยองยังมาสก์ ไม่สามารถแปลได้ ไม่รู้ว่ามันช่วยเรื่องอะไร แต่หวังว่าจะทำให้หน้าดี สวัสดีวันที่2แล้วค่ะทุกคน เมื่อวานคือ หลังจากกินหมูกระทะเราก็หายไปเลยใช่ปะ มันเกิดเรื่องขึ้นมากมาย <laughs> และก็นอนกันประมาณตี 3เพราะฉะนั้นตอนนี้เราออกจากบ้านเป็นเวลา
เที่ยงโมง
เที่ยงพอดีเป๊ะเลย
ปวดหัวมากจ้า
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปย่าน Seongsu ก็คือ คาเฟ่เอยดีออเอยอ่ะก็ดูสภาพชุดเอยอ่ะ ก็ไปดูกัน ออกมาจากสถานีตุกซอมนะคะ แล้วเราก็เจอเลย Blue Bottle มีหลายสาขามากนะ แบบใครสะดวกที่ไหนลองไป search หาดูเนาะ ตอนนี้เราได้ apricot tart มานะคะทุกคน แล้วรอกาแฟอยู่ แต่คือพี่แก กลัวเขาเรียกเราฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เลย ไปยืนจ้องเขาแบบนั้นเลย Apricot tart และน้ำ2แก้ว ไอซ์อเมริกาโน่กับ ยูจา fizz something โอเค ว้าวเกิดการตั้งถ่ายกันเกิดขึ้น และคนที่เก่งที่สุดอ๋อฟิซซี่ รับหน้าที่ถ่ายทำตลอดเลยนะจ๊ะ ถ่ายรูปจ้า เว้ยเลยแล้ว เฮ้ย เอาว่า ทุกคนคือแถวเนี้ย คาเฟ่เยอะมากแบบ คือเดินมาแล้วขนาดเราไม่ได้ปักไว้ คือยังมีที่สวยๆแบบเยอะมากให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ พามาทานอาหารนะคะ อีโอโล
ใช่ไหม
นี่คือสิ่งที่เราสั่งสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ข้าวหน้าเนื้อ แล้วก็คิมบับทูน่า <gasps> น่ากินมาก
อยู่ตึกเดียวกับเรา น่าจะเออใช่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 
ทุกคนร้านนี้อร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยทุกอย่างที่สั่งมาเลยอะ อันนี้ก็คือแบบโรยผงพริกจะเผ็ดๆหน่อย อันนี้ก็คือแบบกลมกล่อม อันนั้นก็จะมีกลิ่นวาซาบิ แต่ว่าเป็นเหมือนอารมณ์มายองเนสอะ หมูอันเนี้ย เอ้ยเนื้อดิ หรือหมูวะ คืออันเนี้ยหอมมากแบบกลิ่นแบบกลิ่นลมควันเลยอะ แล้วก็อันเนี้ยขนาดเขาให้ฟรีอะยังอร่อยเลยเว้ยผักดอง งงอร่อยไปหมด ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ เขาจะตัดสินใจยังไง เขาจะหั่นหรือเขาจะกินเข้าไปเลยทั้งคำ
กำลังคิดอยู่ว่าแบบ
ลังเลรอบที่ร้าน
เอาแบบทางนี้หรือแบบอย่างนี้ดี
อ่ะ ยังไง ไม่รอดนะครับ โหมดทำการแสดงวันนี้
แล้วนะ ไปได้
ถ่ายอะไรก็ได้ให้ไม่ติดสีเขียวจ้า เพราะว่าโทน IG นั้นเขียวไม่ได้
เปลี่ยนไปเรื่อยๆรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงมีคนเดินผ่าน
เอ้ย เอา นี่ก็ผู้กำกับ
แป๊บนึงรอเขาเดินไปก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เมื่อไหร่จะ 3-4 อ่ะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาไม่เดินไปสักที อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คาเฟ่ออนฮวา โอ้โห ดอกเดซี่แบบ ดอกไม้ ดอกไม้ ร้านนี้ก็คือ สั่ง1แก้ว <laughs> สลับกันไป เพราะอะไร
สั่งร้านหน้า
กินไม่หมด
มีอีกหลายร้าน
<laughs>
โซโคล่าที่อะไร โซโคล่าซีเครตอยู่ตรงนี้
ทุกคน Cube Entertainment is here นะคะ ใครบ้างคะที่อยู่ในนั้น จะขอใช้เวลาสัก
พูดนะคะ
ค่ะ เอาหาจริง ไม่รู้เลยเหรอ ไม่มีสักคนเลยเหรอ
ใครบ้าง โชยอน โจควัน ยูซอนโฮ
เออ มีใครรู้จักใครบ้างไหม
ซงอี้ชี
เออ เอาว่ะ
อีซังซอก
เอออะ
จองอินฮุน
<laughs>
ลีมินฮยอก
เออ ทุกคนเห็นอะไรไหม เรามาถ่าย Dior แล้วดูคนนะคอนเทนต์มันต้องได้แล้วมันต้องเข้านะ นี่ค่ะ ที่ทุกคนมาถ่ายกัน ตึกนี้เลย ทุกคนที่นี่คือร้านถ่ายรูปเยอะมากแล้วแต่ละร้านอ่ะมันจะมีความแตกต่างกันเว้ย อย่างร้านเนี้ยมันคือรูปโปร่งแสง
โปร่งแสงแบบ เราถ่ายทำไม
สนใจจะถ่ายสักใบไหมจ๊ะ
จะดูแบบ ในที่มืด
ไม่ที่นี่มันฮิตจนงงอ่ะ แบบคนต่อแถวอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
จริง
เรามาร้านนี้นะคะ ชื่อว่า Munchies and Goodies จะขายของแบบรวมๆ มีพวกผลไม้แยมแล้วก็ขนมปังนะจ๊ะ ขนมปังเหลือแค่นี้เองเว้ย เพราะว่าแบบเรามาช้านะคะ เรามาประมาณ4 โมงแล้วอะ นี่เขามีของสดขาย ทุกคนคือย่านเนี้ยคาเฟ่เยอะมาก แล้วก็คือแบบทุกร้านทำให้ดูน่าเข้ามาก คือถ้าใครไม่ได้หามาอะไรเงี้ย คือแค่มาแถวนี้แล้วก็แบบสุ่มร้านเข้าก็ยังอาจจะได้เลยอะคือแบบคาเฟ่เยอะมาก
เฮ้ยมีฟิล์มด้วยเฮ้ยกูเอาอันนี้ฟิล์มนี้400
ตู้กดกล้อง
เอานี้เอานี้ กดไงอ่ะ
ใส่เงินเข้าไป น้องอะไรเออมาแล้ว
ตัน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  เย่
โอ้ยเหรอ ฟิล์มสีโกดักโก
เฮ้ยมันภาษาไทย
เอ้ยภาษาไทย อยู่ดีๆก็อ่านออก
เขาเอามาจากประเทศไทยเว้ย วันนี้อะไรวะมึงดูดิ
ทุกคนเอโซฟจ้าช็อปบะลำไรยะ เรามาละครั้ง อ่ะ เข้าไปกัน ทั้ง Planet นะจ๊ะ อยู่ชั้น2 ขึ้นไปเลย เป็นคาเฟ่ที่ดู experiential มาก ขนมคือแบบ
ของปลอมนี้
คือใหญ่นี้ คือใหญ่นี้ ทุกคนคือเราอยากถ่ายให้ดูบรรยากาศมาก แต่คือถ่ายไปแล้วคือต้องเบลอหมดเลย แบบ
จะพยายามเบลอให้ได้ที่สุด
ดูดิ คือมันต้องเบลอทุกคนในโลกนี้อะลองถ่ายดูอะแพมเผื่อแพมจะเบลอได้เอาแพม แพม แพมลองเบลอหน่อยดิ นี่นะคะ เขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากก็ต้องมาลอง น้ำพลัมค่ะ
ทำคืออะไรอ่ะ
พลัมคือพลัมไง พลัมพรุน พลัม คำจำกัดความคือ
เหมือนห้องน้ำเลย
น้ำกูกินอยู่
คือเหี้ยอะไรกูไม่อยากกิน ก็เหี้ยแล้ว
ชิมดู ชิมดู
หมากฝรั่ง หมากฝรั่งฝรั่งอ่ะหมากฝรั่งอเมริกา
คำจำกัดความ
เราอาจจะไม่แบบ
<laughs>
ไม่เคยกินผลไงแล้วพอมาทำเป็นน้ำมันก็อาจจะ feel แปลกนิดนึง
แปลกนิดนึงนะคะทุกคน เอเดอร์แอเลอร์นะคะ อันนี้สาขา Seongsu Space 2.0 เป็นร้านขายเสื้อผ้าแบบแนว street ราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าสวยและมีกิมมิคมาก แต่ว่าถ้าใครสนใจจะมาซื้อต้องจองเข้านะคะ ก็คือต้องมีเบอร์ที่นี่แล้วก็ไปกด แล้วก็รอให้เขาพิมพ์เรียกว่าแบบถึงคิวแล้วอะไรเงี้ย โอเค นิทรรศการประโอ้ยประตูปิด โอ้ยเกือบโดนหนีบไปแล้วตัวเล็กด้วย โอ้โห โอ้โห ใช่ เอ้า งงไปหมดแล้วทางไหนอะ นี่ร้านขายของนะไม่ใช่เขาวงกต <laughs> เธอเห็นอะไรอะ ทุกคนเรามาเพื่อคู่นี้ แล้วคือมันต้องพอดีกับเท้ามากๆ ด้วยความที่มันเป็น Birkin ใช่ปะแล้วเราอะใส่ปกติใส่38เพราะใส่รองเท้าผู้ใหญ่แต่ว่าถ้า Birkin เนี่ยใส่37ไม่มีไซส์อะ sold out
ไปหามาให้ได้ค่ะคุณพี่
หาได้ทำไมนะ
หาได้พร้อมรูด
เอ้ย เอาเลยว่า เขาไม่พูดกับใคร แต่เขาเดินข้ามไปถ่ายรูปแล้ว มาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ LCDC เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เป็นเหมือน community mall อะแบบเหมือนอารมณ์เป็นตึกแล้วก็มีร้านหลายๆร้านมาเช่ารวมกัน ห้ามถ่ายรูปนะจ๊ะ งั้นขอตัวไปช้อปปิ้งให้ดูแวบๆ แอะแอะ bye bye บ๊ายบาย คือประตูรถไฟมันกำลังจะปิด แล้วก็คือวิ่งขึ้นมา จังหวะสุดท้ายที่ตัดสินใจคือถ้าเขาเข้าไปอะแพมกับพี่เฟิร์สคือไม่ได้เข้า <laughs> ก็เลย
ต้องรอเว้ย
รอลำถัดไปคันขบวน รอขบวนถัดไปนะคะ
อันนี้ไปไหนนะ
เราจะพาไปกินหมูปิ้งย่าง ที่เราดูรีวิวมา
น้อง
ไป ร้านนี้ค่ะทุกคนแต่คนเยอะมากต้องทำยังไง ได้มิชลิน4 ปีติด แต่ฉันต้องทำยังไง มันเป็นเครื่องนะคะทุกคนแล้วเราก็เดินเข้าไปแล้วก็กดเบอร์แล้วก็เขียนจำนวนคน แล้วมันก็จะเขียนว่าเรารอ4 คิว ก็คือตอนนี้ไม่น่า แย่มากร้านนี้ทำไมนะโอ๊ยเพิ่งรู้
มันคือพรหมลิขิตแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เรา search ดูว่าแบบดาราไอดอลไปกินอะไรกันที่ไหน เสร็จปุ๊บ เชี่ย เนี่ย
ทำไม
รูปมันคือใช่เลยเว้ย เนี่ย
อุ๊ย ที่นี่เลยใคร
เห็นปะ แล้วมองขึ้นไปเซฮุนมากิน
ไหนใครมากิน
นี่ตัวน้อง
โอ้ my god เสียงคือแบบเราสั่งไปทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างในเมนูก็คือหมู3แบบอย่างละ1โอ้โหเขาบอกว่ากินได้แล้วจิ้มเกลือก่อนเพื่อรสชาติ อัน original ค่ะ เป็นไงบ้างคะ จริงป่ะเนี่ย มันดูไม่จริงใจจริงป่ะ จริง อ่ะฟิซซี่ว่าไงคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
เจคุณถ่ายรูปแบบไหน
ซุปกิมจิยังอร่อยเลยแต่ว่าแกดูนี่ดิ หมูชิ้นเบลิ่ม เบลิ่ม โอลิฟยังอีกแล้ว โอลิฟยังทุกวันเลย แกขนมแบบ ดู พัฒนาการทั้งหลายแหล่
อยากกินอ่ะ
อยากกินเลยเหรออยากกินอันไหนอะ
อยากกินอันที่
ผลจากการแค่เข้าไปเดินเล่นในโอลิฟยังรอบที่2นะคะเพราะวันแรกก็เดินวันนี้ก็เดินหมดไปเท่าไหร่
เราเข้าอุ่นอย่างวัน
3,000
3,000 กว่าบาทไทยประมาณแสน something วอนนะคะนี่ก็แสน something วอน เดินเล่นแก คำว่าเดินเล่นไม่มีอยู่จริง เอ้าทำธุรกิจที่นี่ก็ไม่บอก
แน่นอนค่ะ
แอบมาซุ่มแอบมา
แอบมาซุ่มมีหลายสาขาแล้วด้วยนะ
<laughs> แพตตี้เป็นคนไม่กินเค็ม ไม่กินเค็มจริงๆกินรสชาติแบนๆไม่เปรี้ยวไม่เค็มไม่หวานไม่เผ็ดแพมก็เลยบอกว่า
เราก็ไม่ชอบกินเค็ม
แต่
อย่าพูดออก
ชอบกินเกลือ
อย่าพูดออกมา
ทุกคนอันนี้ถามแบบไม่รู้จริงๆเลยนะแบบเกลือนี่เค็มปะวะ
เกลือมันไม่เค็มเว้ย
คือออกเกลือไม่เค็มแพมก็เลยไม่กินเค็มแพมก็เลยกินเกลือ
เกลือประเทศไหน
คือเกลือมันก็เค็มแต่ว่า
<laughs> ดูหน้าเพื่อน
มึงพูดอะไรออกมา มึงไม่มีสิทธิ์พูด
นี่เลยเรา วันนี้เราจะมาสอันนี้นะคะ เมื่อวานแพมไม่ได้มาสก็เลยมีแค่แพตตี้คนเดียว แต่ว่าวันนี้เราจะมานี้ ของเขาคือ T3 นะคะ T3 ส่วนใหญ่ แบบมันจะเกี่ยวกับสิวเนาะ ส่วนของแพมก็คือไวตามิน
วิตามิน
ซึ่งก็น่าจะเป็นแบบ whitening กระจ่างใส ซึ่งมันจะเป็นแบบมีช้อนมาให้ แล้วก็มีอันนี้ แล้วผสมน้ำคนๆแล้วก็ทาหน้า
ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเปิดฝาออกมา
เปิดฝา เทผงลงไป
อย่าหกนะเตียงกู
เทผงลงไป โอเค
แล้วเดี๋ยวเติมน้ำแล้วมาคนกันจ้ะ ของแพมเป็นสีเหลืองและของดิฉันเป็น
สีเขียว
สีเขียวงั้นฉันก็เป็นเทรคของจริงเลยอะสิ ทุกคนห้ามขำ หยุดขำเดี๋ยวนี้ <laughs> คือ เสร็จแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ คือผงที่เขาให้กับน้ำที่เราใช้อะคือมันแบบ มันเยอะอะ คือเยอะสำหรับหน้าหนึ่งอะเรารู้สึกว่าสำหรับเรากับแพมอะคือถ้วยเดียวอะแบ่งกัน2คนได้เลย แล้วก็ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ ส่วนของเมื่อวานเราจะรีวิวของเมื่อวานก่อน ของเมื่อวานเรารู้สึกว่ามันโอเคนะ คือแบบตื่นมาแล้วก็คือหน้าชุ่มชื้นดี แล้วก็สภาพหน้าผิวโดยรวมก็คือแบบดูดี ยกเว้นตรงสิว เพราะว่าเราคิดว่ามันไม่ได้ช่วยขนาดนั้น แต่ว่าถ้าตรงที่ไม่เป็นสิวก็คือแบบ ดูดี เพราะฉะนั้นรักษาสิวให้หายก่อน แล้วก็ <laughs> ใดๆค่อยว่ากัน อันนี้เดี๋ยวจะรีวิวพรุ่งนี้นะคะ ใดๆก็คือถ้าขี้เกียจอะอย่าหาทำ เพราะว่า วุ่นวายนิดหน่อยเนาะ ทำอะไรกันน่ะ ดึกดื่นเปิ้นตา มินิมาร์ทสิจะต่ออะไรอ่ะ เอาโฮ เอาโฮ จัดไปยาวๆ อ่ะ ใครอยากรู้ว่าที่นี่มีมาม่าอะไรนะคะ ก็คือ มีคล้ายๆที่ไทย แค่มีมากกว่าที่ไทย โห คือทางเชลฟ์อะ เฮ้ย อยากลองโยเกิร์ตให้อ่ะ แต่ว่าตอนนี้อิ่มมากเลยอ่ะ นี่นะคะ อุ๊ย เหมือนเคยได้ยินว่าเขาก็บอกอันนี้โอเคอ่ะ
น่าลองปะ
อะไร อะไรอ่ะ แพนเค้กเหรอ
เออแต่ไม่รู้ข้างในคือน้ำเมเปิลเปล่าอยากได้เมเปิล
อ๋อ คือมันสอดไส้มาแล้วเลยเหรอ
อืม
8 ชิ้นเลยนะ
อืม
แล้วมันต้องอุ่นเลยอ่ะ
อยากกินไข่
พรุ่งนี้ไหม พรุ่งนี้
ก็ได้ก็ได้
ค่อยมาซื้อ
ก็ได้
อันนี้นะคะก็คือเอาเข้าไมโครเวฟแล้วก็คือกินได้เลย ที่นี่คืออาหารแบบพัฒนาสุดๆแบบสุดๆ แกดูดิ ไข่ก็คือไข่ยังมีหลายแบบอะ เอ๊ะ ดูดิ โซนน้ำจ้ะ เครื่องดื่มกาแฟจ้ะ โอ้โห น่ากินมาก โอ้ my god ทุกคนคือของเราน่ากินมาก อูยูเซงครีม มันเป็นโดนัทนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นไส้นมสด ของแพมก็คือแบบเต็มไม้เต็มมือ ของฟิซซี่ก็คือตอนนี้หมกมุ่นกับการกิน banana อูยูมัด
กล้วยค่ะ
banana มัดอูยู
เมื่อ 3ปีที่แล้ว
banana อะไรวะ สักอย่างนี่แหละ มันต่างจากที่ไทยยังไงนะ
คือที่ไทยอ่ะ
มันเป็นกล่อง
มันจะหวานเป็นกล่องใช่ไหมแต่อันนี้จะมีความแบบนมนมมากกว่าก็คือแบบจะจืดกว่ารสชาติแบบจะกลมกล่อมกว่า
อ่ะ กลม อ๋อ
อืม ดีกว่า
พรุ่งนี้ลองทุกรสเลยปะมันมีสตรอเบอรี่ด้วย
เออเอาดิ
อ่ะ ก็เดินมาทุกวันอะไม่ใช่แค่โอลิฟยังแล้วตอนนี้